ของพี่ศักดิ์ทำไหมนี่ครับนี่เลยครับเขาพามาดูเลยครับ
<laughs>
นี่เลยพามาอัปเดตนะครับนี่
ครับผม
ครับ แล้ว
อ้าว
คือเวลาที่ผม มาถ่ายทำนะครับผมก็จะได้เห็นแค่นิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามจริงๆนะพี่ศักดิ์ตอนนี้ไปผม
ใช่ครับ
บอกแม่แพรวไปซื้ออุปกรณ์ไปซื้อมาแล้วเหมือนกันเลยกับผมเนาะ
อุปกรณ์มาแล้วครับเดี๋ยวก็ได้เห็นว่าความเคลื่อนไหว การคืบหน้าไปยังไงอะไรยังไงก็จะได้เห็น
เวลาไปอยู่หน้างานก็ได้ถ่ายอัปเดตให้ดูเนาะซึ่งผมไม่ได้ตามไปด้วยเพราะผมก็ทำงานประจำผมก็เลยพยายามที่จะบอกพี่ศักดิ์ว่า
ใช่ครับ ใช่ จะพยายามพาไปแต่ว่าก็อาจารย์ก็มีภารกิจ
มีติดภารกิจก็เลยให้พี่ศักดิ์เนี่ยเป็นคนนำเสนอเองเลยนะครับวันไหนที่เรามีเวลาไปด้วยกันถึงจะได้เห็นเนาะ
ใช่ ครับผม ก็ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ไปพี่ศักดิ์ท่านก็จะเป็นคนนำเสนอในช่องของเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างพามาติดตามครับพี่ศักดิ์เมื่อกี้คอนเซปต์ก็คือยังไงนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ถ้าเราขุดแบบนี้เราเลี้ยงปลา
ใช่ครับ คืออย่างนี้ ถ้าเราหลังคันรอบคันเราก็ได้ประโยชน์ครับแต่ถ้าเราเลี้ยงปลา
ครับผมหลัง
คิดดูว่ามหาศาลอะไรครับถ้าเราเลี้ยงไก่ปุ๊บให้ปลากินข้างล่าง
อืม อืม
ประโยชน์เองมหาศาลครับ
อืม แล้วขี้ไก่ก็จะเป็นปุ๋ยให้กับมะพร้าวด้วยเนาะ
กับตรงนี้ ใช่ เอาล่องหนึ่งเอาไก่สัก10 ตัวพอ ไก่ก็ได้ขายทุกวันเราก็ได้ตรงนั้น
อ่า
แต่ปลาเราได้เต็มๆอ๋อล่องสวนเราก็ได้
อืม อืม
อันนี้ปลูกข่าตะไคร้อะไรได้หมดครับ
ได้หมดเนาะ
ใช่ครับ
อืม
คือมันจะเปลี่ยนแปลงจากจุดเดิมที่ว่าจากเราทำเชิงเดียวเนาะทำนาอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ถ้าขยันหน่อยหนึ่งเนาะผมแนะนำว่าเอาข้าวเนี่ยปักแถวเดียวครับรอบนี้
อืม
แถวเดียวพอครับ
เอาแถวเดียวพอ
ครับ ได้กี่ถังครับ
ก็ได้เยอะอยู่นะ
โอ้ได้เยอะอยู่ครับ <laughs> กอนี่มหาบึกกึกเลยนะ
หรือถ้าขี้เกียจก็เลี้ยงปลาข้างล่างเนาะปลาก็จะได้กินข้าวเลย
ใช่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 กินข้าวไปเลย คือเราถ้าไม่เก็บเกี่ยวเอา
ประมาณ อืม
ถ้าเก็บเกี่ยวเอาก็โอ้โห
เป็นผลผลิตผสมผสาน
พี่วิทย์ลองดูอ่ะ ถ้าพี่ปักไอ้นี่เนาะ
อืม
ปักข้าวไปใช่ไหม
ครับ
อืม
ไม่ต้องแถวเดียวนะครับ
เป็นกอ
ร
รอบคัน
อบคันพี่รู้ว่ามันได้กี่ถังอ่ะ
เอาผมตีไป
มันได้เต็มเต็มอ่ะ
คือยิ่งห่างข้าวมันจะยิ่งสวยใช่ไหมครับเม็ดพอดีเนาะ
<laughs> ใช่ยิ่งห่างยิ่งสวยยิ่งกอใหญ่ แล้วมันนี่แดดมันโดนแล้วก็ได้น้ำอุดมสมบูรณ์ไปด้วย
อืม
ครับ
อืม
ครับ
นี่
ตั้งแต่ก่อนคือไม่มีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่เราเริ่มทำแบบนี้ปุ๊บน้ำก็อุดมสมบูรณ์ ไอ้เริ่มปรับอะไรหลายๆอย่างครับ พวก ปุ๋ยพวกอะไรอินทรีย์ ถ้าเราใส่ครั้งเดียวมันจะไปตลอดเลย
อืมนี่ครับใส่แกบดำหน้ากากมันเอามาลงหลายพ่วงเลยนะครับนี่
ไอเดีย ไอเดียดีมากเลย
ครับ
มันจะเป็นตัวปรับสภาพดินแต่ก่อนตรงนี้ดินจะไม่ดีเนาะ ไม่ดีเป็นดินทรายแต่พอปรับแล้วเดี๋ยวมันก็จะโอเค
ตัวนี้ก็คือผมปลูกตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนา62
อืม
63มาจะปีกว่ายังไม่ถึง2
ปีกว่าแล้วครับ
ปีเลย
ยังครับ
โอ้สวยเลยเนี่ย
สวยครับ <laughs> ผมบอกว่าสวย
สวยจริงๆใบเงาไว้เลยโตขึ้น
<laughs> เงา
นี่นะครับมาดูตัวอย่าง
เนี่ยลองดูอ่ะผมเริ่มมานี่พอผมมาเทไว้ปุ๊บเนาะ แต่คุ้มเพราะว่าตอนนี้ผมเทไปที่3รถ
อืม
3รถ6ล้อนะ6ล้อหนึ่งก็5ตันประมาณ15ตันผมเทไว้
ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือเราไม่ได้ทำทีเดียวเพราะ
เราใส่ครั้งคือหมายถึงว่าเราไม่ได้ทำทีเดียวแต่ว่าเราใส่แค่ครั้งเดียวถัดจากนั้นมันก็จะอยู่ได้นาน
ใช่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 อยู่ได้นานเลยครับตัวนี้
เราอาจจะประมาณสักเดือนละรถสองรถมาเทลงไปนะถ้าเรางบน้อยเราก็ค่อยๆทำไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ของพี่ศักดิ์อยู่ก็พอมีก็ต้องพูดตามตรงว่าพอมีก็เลยเนี่ยทำเลยเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้เท่าที่เห็น
ผมบอกว่ามันคุ้มอ่ะถ้าเราคิดเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ย
ประมาณ 2 ปี อืม
ผมว่ามันคุ้มอยู่
เหมือนกับที่พี่บอกเมื่อกี้ว่ามะพร้าวถ้าเราคิดถ้ามันโตขึ้นมาเอาต้นละพันต่อปี
ใช่
เอาถ้าเรามี100ต้น แล้วเสีย
คิดอย่างน้อยๆนั่นนะ <laughs> คิดอย่างน้อย
อ่าแต่จริงๆแล้วเท่าที่เห็นคือ กี่ต้นนะครับมะพร้าวที่ปลูกลง
ๆ130ครับ
130ต้นแต่เราคิดขั้นต่ำที่100ต้น
ครับผม คิดแค่100เดียว
หรือเอาแค่500ต้นก็ได้เอาแบบครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นตัวเลขน้อย
เอาสมมุติว่าผมคิดแบบง่ายๆเนาะอันนี้คือคงจะไม่ได้ฝันเนาะเพราะว่าถึงขั้นนี้แล้วก็พูดได้เนาะตอนแรกคือเรายังไม่ได้ปลูกอาจจะมโน
ๆครับผม ครับผม ครับผม
ตอนนี้เห็นภาพถึงขนาดนี้ผมว่ามันน่าจะได้ผลถึง 80% อ่ะ 70% 80% ใช่ไหม
อืม ก็ถ้ามันได้ผลก็ปีละเป็นแสนเนาะ
ใช่3 ไร่เนี่ยปีละเป็นแสน
มะพร้าวแค่มะพร้าวนะ อืม
ถ้าสมมุติว่าเรา ปลูก ไอ้ต้น ที่ผมว่าฝรั่งกิมจูเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
100ต้นผมว่าปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนอีกอ๋อสองแล้วอ๋อเลี้ยงปลาครับบ่อหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า20,000อีกอ๋อ
อืม อืม
4-5บ่อเป็นแสนเลยแล้ว
ครับผม
อ๋อถ้า3ไร่ผมตีไปแค่3อย่างก็300,000นี่ผมว่าอยู่ได้ไหม ทำอะไรได้ครับมันทำไม่ได้ <laughs>
เนี่ยครับหลายๆคนอาจจะมองว่าโม้หรืออะไรยังไงต้องมาดูของจริงถึงจะเข้าใจในสิ่งที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่คิดต่างก็ย่อมที่จะแบบเป็นอะไรที่โดนคนหลายๆคนบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่โอเคแต่เมื่อเขาสำเร็จแล้วนั่นแหละครับถึงจะยอมรับวันนี้พามาดูก่อนที่มันจะสำเร็จนะครับของพี่ศักดิ์หรือว่าเสี่ยศักดิ์รถขุด
ครับ ครับผม อัปเดตไปเรื่อยๆครับ
อันนี้คลิปสั้นๆครับวันนี้
ครับผม
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ให้อาจารย์ประกรณ์นะครับเป็น ผู้บรรยายนะครับผมก็อาศัยว่าติดตามช่องใหญ่ไปก่อนช่วงนี้ <laughs> มีอะไรผิดพลาดหรือว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับสวัสดีครับ